โอเคครับ อันนี้ก็เป็นงานแข่งร้าน
เจ็ด
VG card shop นะเดือนพฤศจิกายนนะในแข่งรอบสองนะครับ
โอ้กูเริ่มที่หลังอีก ชิบหาย
ก็เปิดตัวต้อนรับกับชุด ศูนย์เก้า กันเลยนะครับ ชุด ศูนย์เก้า ก็มีเพลมูนนะ ไม่รู้ว่าเพลมูนนี่เป็นเพลมูนหลอกหรือเปล่านะ
ใจเย็นๆนะ
อ่า แฮร์รี่กับ ลูเคียนะมาใหม่นะ
เอ้ยนี่มันศึกลองอาร์เซนอลชินอนเอ้ยแต่เพนแมทผมเป็นอาร์เซนอลว่ะ
นี่ มีมี
แปดพันไม่กลับอ่ะ
มีส่วน ของ Aqua Force นะ ก็แกร่งมาแต่อดีตการ
ไม่เคยเปลี่ยนเด็กเลย
นะอ่าฝั่งไหนเริ่มก่อนนะครับ
ฝั่งพี่เริ่มก่อนแบบเทล
โอเคเพลมูนเริ่มก่อนนะครับ
ไล่ครับ สกิล
สกิล
หาสามครับ
รัฐบาลหนึ่งหาบรรยากาศ
อืม อ่า
ไม่มีอะไรให้แสดงนะ ไม่มี
กินคิวๆหน่อย
สลับกองสับครับตัดกองไหมตัด
เอาคิว
ตัดของไหม
กองตัดกอง
ๆอืม
ตัดสลับไปเลยสลับ
เพิ่งโดนตัวเองนะพี่ ผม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 เต็มใจไง
เอาผ่าน
อืม ของไรนี่แหละ โอ้
ควิกชิวไปหนึ่งไหม
หนึ่งสองสามสี่ไม่ได้เอามา
เอาควิกชิวเอาควิกชิวไปหนึ่ง
อ่ะปนหน่อย นี่แหละเกียร์สาม
โอเค เป็นสายเลวอนนะครับ ปั๊มทองจะด้วยนะอันนี้ อ่า
เลสครับ
ใบดำใบเดียวในกองด้วย
เอาเลวอนเข้าโซล
อ่าทิ้งใบหนึ่งนะครับ จากการหาเกรดสาม
ไงดีวะ
สแตน
เขาตีหนาด้วยสิอืม เพนกวินไปเลย คำว่านี่แหละ
สิบเจ็ดครับ
หาอีกรอบหนึ่งครับ
สกิล
อืมไม่เจอแบบนั้นเลยไม่เลย
แล้วก็เช็ค
เจอเรวอนนะหรือเจอแบบนั้นอ่ะก็ไม่น่าเล่นอยู่ดี
คีย์ครับ พลัง ไอ้คีนี่พลังนี่
ตัดไหมตัดไหม
แล้วได้ดอกตัว
เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้สองหมื่นสี่
มันเปียกๆสิบแปด
เอาไปหมื่นห้า
ปล่อยด้วยไง
แปด
ไม่เจอที
อืม
เท่าเดิมเลยแปดพัน ขอห้าพัน
ไลท์
หมื่นสกิลของเพชรกระตอนเข้าสู่
อ่า
เฮ้ย
ผ่านเชิญ
skill ตัวบนก่อน
กูเกลียดมัน
เคาน์เตอร์บาร์
เนี่ยเฉลยมาแล้วว่าหลายๆตัวที่ support นะเป็นของสาย
ขออ่านใหม่รอบหนึ่ง
แฮร์รี่นะอ่านมาเลยฮะอ่านมาเลยครับ
กันชีวิต อ่านไปเลย
อ่านมาเลยพูดให้ฟังเลยครับ
เคยโดนรอบเดียว
เออเอามากาดชาร์จโซได้ครับ
แคทเธอรีนครับสกิลบัตหนึ่งเจ็ดใบบนสุดครับ หา ลอพิเจียดหรือดอมาเกียดอหนึ่งคนครับรวมกันสองใบนำขึ้นมือ
แล้วก็ skill เมื่อถูกไรทับ
ถ้านำขึ้นมือ อันหนึ่งใบจากมือยัดโซ่
เป็น skill วัฒทอมหมดเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเข้า soul ถ้าเอาเข้าเกินสองใบจั่ว
ได้ดอพิจิอพิเจียนนะนกหรือว่ามาเกียดอนะ
ไอ้เหี้ยตัวทุเรศ
รวมกันสองใบนะโอเค
ตัวน่าเกลียดอ่ะ มันโกงอ่ะ
แล้ว
ขอไม่ใช้ skill
อ่ะตัดกองไหมครับ
ฟังไหม
ไม่ตัดหรอกให้มึงตายไปตากรรม
เอาเอาขึ้นมือเอาหนึ่งใบยัดโซนะในมือ
เก้าพันอันนี้ยืนเท่าไหร่
ยืมหมื่นสี่
เก้าพันตีข้างได้เข้า
แคสซี่ฮะ
เอออ่ะอะไรที่ยัดโซไปนะตะกี้ใบใบที่เกิดเมื่อกี้ไหม อืมอ่ะแสดงไหม
ไม่เข้า อันนี้จะตี van จะบวกหมื่นหมื่นเก้า
เออ
หมื่นเก้าใช่ไหม ไม่กล้า
สกิลครับ
จบ turn
คีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เป็นสาย stage นะครับ
เทิร์นจั่ว
โอ้โหยังจะเจออีกเหรอ
เห็นมาแล้วครับชัดเจนครับ แฮร์รี่ครับชัดเจนอันนี้
ทำบุญด้วยอะไรครับถามจริง รู้สึกเขาดวงดีมากเลยนะ
อ่ะตัดไหมตัดไหมเราไม่ตัดเขาฮะเราไม่ตัดเขาฮะ
ไม่ตัด เราให้เขาขึ้นตามไปหากรรมมันนานเกินไปละ
<laughs>
ทำไมรู้สึกเหมือนซีกับเพนมันขัดตากันจัง
เอ่อทิ้งใบหนึ่งครับ
ข้าง
ข้างปล่อย
ตี
เอ็มเอ็มตีก่อนครับ
ปล่อย
ขี่เผา
โอ้โหเนี่ย
โอ้โห ดอพาว
กำหนดชะตาครับด้วยมือตัวเองครับวันนี้
คีพาว
ผ่าน
ดับเบิลทิกเลยเหรอ อ้าว ขึ้นแล้ว
สองหมื่นสี่
แต่กูไม่ตัวอะไรชิบหายแล้ว เก้าพันใดเข้า เอ้ยไม่ไม่เท่าไหร่นี่เก้าพันเท่ากัน
สองหมื่นหก
อืมอ่ะ
สองหมื่นหกอ่ะ
ฟอนต์
เช็คครับ
ไม่ทิกมันรักแปลกๆวะ กูไม่มีทิกเล่นแล้วนะเนี่ย
มือมีกี่ใบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคือคิวเป็นแปด
เข้าเลย
เชิญครับหนึ่งสองไม่มีที่ครับ
ไม่มีทิกเกอร์
คาราบ้านหนึ่งครับลุกสองสอง
เสี่ยงตายสุด
มันต้องลุกตอนตีหรือตอนตี
เนี่ยเป็น
สเตทครับ
stage หนึ่งเลยครับนี้
หนึ่งสเตทแล้วกูโดนแล้ว
มันต้องลุกตอนตีเลยนะ
เขาไม่จั่วครับ
เอาไงไม่โอน
อ่าเท่าไหร่
เล่น
สองสอง
เป็นปั๊มแบบฟอสเลยนะอันนี้หนาๆไปเลย
ปั๊มมาเล่นเกียร์สี่
กับมาเกียดอครับ
อืม
ปั๊มมาเล่นเกียร์สี่
ไลท์
บัตหนึ่ง
ลูเค
ทิ้งมือหนึ่ง
บาสหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง skill ของแฮร์รี่นะ
อ่าถ้าตอนนี้จะโดดได้สองถ้าแวนฝ่ายเป็นสามจะโดดได้สี่คน
โอเค
โดดเป็นพาม่ากับเพกิตอน
โอเค
อ่า skill ทีละคนครับพาม่าครับจิ้มตัวเองกับแวนครับบุคคลละหมื่น
คนละหมื่น
เพกาตอนครับเมื่อโดดจากโซแวนเป็นแฮร์รี่ได้จวนหนึ่ง
โอเคเป็นเป็นแฮร์รี่ได้จั่วหนึ่งด้วย
โอเคเอ่อ
ดูท็อปสอง
แล้วก็ skill ของบันนี่ครับถ้ามีการ call หนึ่งครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ครับบวกห้าพัน
คอจากโซใช่ไหมโอเค
ใช่ครับแล้วก็เทคของแฮร์รี่ครับสองคนนี้บวกคนละห้าพัน
โอเค
เล่นผิดที่บาย
เท่ากับตัวนี้บวกไปหมื่นห้าเลยนะ
สองสี่
โอเค
สองสี่สิบห้า
อันนี้บวกหมื่น
สิบสอง vanguard
อันนี้บวกหมื่นด้วยไม่ใช่เหรอ
บวกหมื่นจากตัวนี้
อ่ะบวกหมื่นเป็นยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ไม่กาดเราไม่ชอบกาด
เอ้ยเล่นผิดอ้าไม่เป็นไร
ไม่มี
โอ้ไทดอน
สิบสาม van
สิบสามขอห้าพัน
แถวหน้าครบบวกห้าพันหมื่นเจ็ด
ไม่กาด
ไม่มี
หมื่นเจ็ด
ตีแวนการ์ดเอ๊ะตีข้าง
จะเป็นสิบเก้ายี่สิบเก้าสามสี่ครับ vanguard
สามสี่ขอเท่าไหร่หมื่นห้า
สามสี่ขอ
ขอสองหมื่นห้า
ฟอนทิกเกอร์
สองหมื่นห้าโอ้สอง
เอ้ยสองหมื่นสามหมื่น
ขอขอเออให้ได้ไปสามเก้าขอสามหมื่น
เอ่อ
ไม่กาด
สองหมื่นเจ็ดครับ
ผ่านเลย
โอเคขึ้นห้าเลยครับ
สองหมื่นเจ็ดรับ
มือกี่ใบ
หกเจ็ด
พี่ครับยืนสอง
โอ้ยโอกาสชนะ
อันนี้จะเป็น
อ่าสามหก
ยากอะเห็นในมือแล้ว
หมื่นสี่บวกห้าพันเป็น
แปด
เออน่าจะไม่รอด
มอปนะอันนี้จะเป็นหมื่นเก้าบวกสองหมื่นเก้า
เรวอนครับ
สองหมื่นเก้า
เห็นมือแล้วไม่น่ารอด
รับครับ
อันนี้เอ่อหมื่นสี่สองหมื่นสี่ได้ฟอนสามหมื่นสี่สี่หมื่นเจ็ด
หนึ่ง
สี่หมื่นเจ็ด
สอง
สี่หมื่น
มือกี่ใบนะ
ห้าหมื่นสองครับ
มือตอนนี้ใช่ไหมมือตอนนี้จะมี
ใช้เทคดูแอนเมื่อจบเทิร์นเข้าโซสี่ใบเด้งเกียร์สาม
สี่ แปดใบ
มือแปด
ได้ใบหนึ่งแล้วก็ดีทายตัวสองจบเทิร์น
ครบบอร์ดเลทลบห้าพันโซลุก
จั่ว
บวกหมื่นนะ เก้าพันโซลุ
เก้าพัน
เก้าพันตีเจ็ด
นกพามาเสร็จ
โอเค
เก้าพันอีกเว็บหนึ่งครับอ่าสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่พอบูทเพนวินด้วย
เลตัวเองครับ
สิบสี่เจ็ดพันขอหมื่นหนึ่ง
แล้วก็
ติ๊กเกอร์เช็คไม่เจอแครี่
เคาน์เตอร์ชาร์จ ลุกครับ
อืม
ขออนุญาตครับ
เก้าพัน
นี่บูทไม่ได้ นี่เลยไม่ได้
เก้าพัน
สามสี่
ฮิวครับพาเป็นการ
ฮิวพาวแวน
เป็นสิบเจ็ด
ได้อะคนนี้ได้เหมือนกันดีกว่า
ตีสามเจ็ด
ขออ่าน
เจ็ดตัวเองบวกสองหมื่น
ไม่ค่อยได้เห็น
ตีเข้าไปที่สี่ครับ
โอเค
ครั้งที่สี่หรือขึ้นไปนะสี่ได้ห้าได้
เดี๋ยวเสร็จแต่เราไม่มี
อ้าวไม่ใช่สิ
แล้วก็
นะ
สามเจ็ดขอสองห้า
แต่ลงมาไม่บวกแต่ไม่เป็นไรเอาไปตี
โอเค
คนนี้เข้าโซ่ครับ
ลากยาวตีครับสิบแปดสามสิบสามสิบบวกหมื่นห้าสี่ห้า
นี้ได้สามไดนะแต่คีเดียว
คีเดียวเพราะไม่มีเกรดสามในโซ
โอเค
เอ่อ
พีจีเลย
พีจีเนาะ
ผมขออ่านตัวนี้นะ
ไม่กี่ใบ
ไม่ค่อยได้เจอ
มือตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่ใบครับ
โอ้ไม่หนุกเลย
นอริเกอร์
ก็ยังที่ได้ดอก
สแตนสองได้ยัง
ใช่ถ้ามีสิบสามใบ
ตอนนี้สแตน
ตอนนี้มีเก้าใบไง
หาต่อไป
เทคสองใบนี้ก่อนเข้าโซจั่ว
อันนี้ลงมาใช้
ต้องมีการตีเว็บสี่เอาเข้าโซได้
เทคไม่ติด
ลงมาเฉยๆ
ใช่ลงมาผมลงมาดู
แล้วก็สี่ unit
อันนี้ตีห้าตีปุ๊บดูดเข้า
อ่าไม่ทำ
เราไม่เอาเทคหลัง
เอ้ยอย่าเพิ่ง stand อย่าเพิ่ง stand ยัง
ไม่รู้เทคอะไรเลย
อันนี้มีเก้าเก้าเก้าสองสิบแปดตีครับสิบแปดตีโซนหนึ่งนั่นแหละว่า
แค่ดี
กันด้วย
พีจีใบเดียว
ห้าสองเจ็ด
เมื่อกี้ที่เห็นแล้วนะ
อืมขอได้สี่คน
อันนี้สอง
ขอได้สองคน
เขาได้สี่คนเลยนะตอนนี้
ดูดเข้าตัวสอง
ประหยัดมืออย่างไร
บวกคนละห้าพันครับแล้วก็ skill ของคนนี้จิ้มแบบหมื่นของคนนี้หงายแดงครับ
โอเค
แต่ด้วยหนึ่งหมื่นเป็นสองสอง
unit นี้แล้ว vanguard เนอะโอเค
สองหมื่น
ขอเกียร์ครับใน stage อ่าเมื่อลงครับนำมาเกดอนครับเข้าสู่
อืม
เริ่มเครียดแล้วเห็นบีเจียน
แล้วก็
โอเคอ่า
เขาเท่าไหร่นะขออีกทีแวน
อันนี้สองหมื่นเจ็ด
สิบเก้า van
สิบเก้า
สิบเก้า van ต่อหมื่น
ให้หมื่น
สองหมื่น
skill ครับบ้าน
มีสามเดียว
หาจากกอง
แล้วก็พา
สิงโตมาแล้วครับ
สามหมื่นหนึ่ง
skill นกนะมีตัวมีนกมีดอก
เข้าจั่ว
มีนก
ไม่ได้วันพอเทิร์นด้วย
นี่บอกว่าเมื่อลงสนามเนะนำการ์ดมาเกียร์ดอจาก drop เข้า soul นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ถ้า unit นี้อยู่บน stage counter blast หนึ่งนำ unit นี้กลับขึ้นมือนะครับ หา
เก้าสิบ
dragon มังกร call ลง stage จากกองการ์ดนะหรือ soul ได้นะหรือ drop หาได้หมดเลยนะ
เพิ่ม stage
เป็นมังกร
ใช่ครับ
เคาน์เตอร์บาร์สอง
แล้วก็ได้รับอีกหนึ่ง Imaginary Gift ครับ แล้วก็
ตอนนี้เยอะ
อ๋อ
สองหมื่นสามหมื่นสามพันห้าครับ จะนับตามมาเกียร์ดอที่อยู่บนสนามด้วย
บวกเป็นตอนนี้สามห้าขาดห้าพัน
ใช่ครับ สิบสอง vanguard ฮะ
สิบสองเป็นยี่สิบสองบวกหมื่นด้วย
สิบสองยี่สิบสอง
ผมขออนุญาตนับโซ
ได้ได้
คีย์เลย
First ครับ Second ครับ draw ครับ
โอ้ ชิป
จั่ว
ไอตัวนี้นะครับ ถ้ามี soul ชื่อต่างสี่ใบซิลเวอร์ทอนเนี่ยสี่สี่ใบจะบวกหมื่นตอนตี van โอเคนะ แล้วก็ตัวที่เรียกออกมาแถวหน้า
พามาตีครับ
ทำมาอะไร
จะเป็นสิบเก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เรนนี้เท่าไหร่
แป๊บนึงครับยี่สิบเจ็ดห้า
สามสอง
เจ็ดห้าสามสอง
สามสอง
เอ่อ van จะเป็น
สิบสามแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดห้ายี่สิบหก
แวนสอง
ยี่สิบหกกับสามสอง
ใช่ครับ
ตี van เลย
ผมให้
เลนนี้ให้ที
โอเค
เพราะว่าไอ้ที่นี่ พี จี ไม่ได้
อ๋อห้าม พี จี ด้วย
ใช่เทคห้ามผมจำได้
ตีครับ
ยี่สิบหกขอหมื่นห้า
ยี่สิบเจ็ด ขอหมื่นห้า
เท่าไหร่
อ่าจะเป็นสิบสามแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดหก
หกหมื่นสอง
ยี่สิบหกขอหมื่นห้า
ใช่
หมื่นห้า
เซนติเนลเป็นหมื่นสองอันนี้
สอง
power เท่าไหร่นะ
อันนี้
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า
ห้ามพิทักษ์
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 หนึ่งเช็คเจ็ดสามไม่มีอะไร
สี่เจ็ด
โอเคแล้วอันนี้สลายเลยไหมไม่ไม่สลาย
อันนี้ก็ตาย
โอเค
เข้า turn จั่ว
นะห้ามพิทักษ์นะ
ว้าว
ต้องตี
มือกี่ใบครับเนี่ย
เมื่อตีนะห้ามพิทักษ์คีบวกหนึ่งถ้าเป็นสี่หมื่นถึงสูงกว่านะครับ
อ่า
ได้บวกห้าพันตามจำนวนเรียกการที่แม่แจเกียร์ดอ
ของ
อันนี้ก็สองหมื่นเจ็ดเหมือนกัน
สองหมื่นเจ็ด
อันนี้สามหมื่น
ไม่น่าเชื่อว่าเรามีมือศักดิ์สิทธิ์
รับครับ
เลนลบห้าพัน
ออกอินไปแล้วครับ
สามหมื่นให้
เก้าพันครับ
เสร็จครับวิ่งเข้าสู่
สามหมื่นสี่หมื่นสอง
โซลุกเนาะขออีกห้าพันเอ้ยไม่ดิขอหมื่นขอบูทด้วยเลนนี้สิบสี่มือหมดละ
ข้างนี้เท่าไหร่
ข้างนี้สิบสาม
โอเคแป๊บนึงนะ
ขอหมื่น
คิดก่อนแป๊บ
สองห้า
โอเคครับ ใช้หนึ่งใช้ skill โรลิแอนครับเก็บ soul เก็บได้ทั้งหมดหกใบจั่วจั่วได้สามใบดีทายแล้วก็เด้งเกียร์สามขึ้นมือเชิญเลยครับ
อย่างต่ำไม่หนึ่งก็สองเช็คครับไม่เจอ
สิบสามขอหมื่นเอ้ยโอเค
เช็คครับ
สี่ห้าสี่ห้าสองคีสามใบ
ตอนลงมา
อ๋อเป็น ride ครั้งที่สองโอเค
มีโซ
เนี่ยมีสามใบ
อืม
สี่ห้าสองคีสามใบ
พีจีครับ
พีจีนะเมื่อกี่ใบ
มีผมมีมือสิบใบ
มือสี่ครับ
คีออกข้าง ไม่มีทิกไม่มีทิกโอ้ไม่สวยเลย
แล้วก็
มีสามสองสี่สองสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
หนึ่งยัดโซสาม
สองหมื่นสามหมื่น
เกอร์จะจั่ว
สี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
อากาศห้าหมื่น
ห้าหมื่นสอง
สี่ห้าห้าสองห้าสองสี่เจ็ดโอเค
โอเค
เข้าโซสองใบจั่วผ่านไปเลย
อเอ็มเอ็ม
อยากจะประกาศจังแต่
ขอไปสาม
อย่าเพิ่ง stand
อ่ะ
จั่ว
จะขอไปสามใบหรือเปล่า
ไม่
มือเท่าไหร่
ไม่ครบ
อืมนั่นแหละ
ผมเพิ่งจัดมามันยังไม่จะเถียง
วัดหนึ่ง
นั่นแหละแต่นั่นแล้วล่ะมือไม่พอ
ไอ
โดดได้สี่คน
ใช่แล้วครับ
ไม่รอละ
อืมขอคิดแป๊บนึงนะ
stage มันเกียร์อยู่นะถ้าเมื่อกี้มือมันน้อย
แล้วก็ไปเลย หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
ถ้าเมื่อกี้เจออีกชิ้นหนึ่งนี่แตกไปแล้ว
สิบสิบเอ็ด
ไม่หนุกเลย
สี่สิบห้าสิบหก
โอเค
หน้าบวกหมื่นหกครับ
จี้แวนหมื่นครับ skill ของคนนี้ครับเมื่อลงจาก soul van เป็นแฮร์รี่ครับดูดคนนี้เข้า soul
สองหมื่น
คนนี้ครับเทคสองคนนี้ได้จั่วสอง
ตีครับ
มันเกิดไม่เกิดใช่ไหม
เมื่อลงสนาม
โอเคโอเค ไม่ได้กำหนดนะว่าหนึ่งครั้งโอเค
ไม่มีพีเจียนหรอ
อันนี้เท่าไหร่
นี่โอ้ขึ้นไปแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เจอเหรอ
กูว่าแล้ว
อภิเจียนตีสองเก้า
สองเก้าเออเด็กนี้ไม่มีฮิวกูต้องการสินะสามสอง
สามหมื่นแปด
บ้านหนึ่งครับฝากขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
น้องมังกรจ๋าแรงด้วยรอบเนี้ย
เออรอบนี้แรงจริง
ตัวสอง
ปล่อยนะครับ
รอบนี้สามสิบละสามสิบ
สี่สิบห้าสิบห้าสิบห้า
อืมนั่นแหละไม่รวมทิกนะ
ไม่รวมที
นี้
ยี่สิบแปด
นี่ drop โตนะ
สามหมื่น vanguard
สามหมื่นเลย
ไม่ใช่สามยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสองสามสิบสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าได้เดียวเข้าหมดเลยละไม่แตก
คีพา vanguard ครับ
โอ้โห
โอเคนะครับ เป็นฝั่งเพลมูนชนะไปนะครับ